สวัสดีทุกคนเลยวันนี้มาสั้นๆนะคะ แป๊บนึงนะคุณพี่ขออนุญาตกดแชร์ไม่เกินสองนาทีนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มเนื้อหาเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าเข้ามาแล้วนะคะกดแชร์ คนละหนึ่งแชร์ก็ได้ไม่ต้องแชร์เยอะจ้ะ สี่เทคนิคทำเงินง่ายๆ ถูกต้องไหมคะวันนี้ขายอะไรก็ขายดีไปหมด
Station.
เพลงมันมากแม่ มันมากค่ะลูก เพลงจะมันไปไหน สวัสดีพี่หญิงจิราพันธ์เพิ่งเริ่มค่ะเพิ่งเริ่มนะคะเพิ่งแชร์ตัวเองเสร็จนะคะก็มาเลยนะ วันนี้ก็จะมาสั้นๆนะคะมาไม่ยาวเพราะว่าในสิ่งที่ครูสิตาบอกนั้นทุกคนคะเดี๋ยวเราจะต้องย้ายถิ่นฐานเราไปอยู่ TikTok แล้วจริงๆแหละเพราะว่าครูพินได้ทำการทดสอบนะคะตลาดใน Facebook แล้วครูพินรู้สึกว่า ครูพินโพสต์นะคะคลิปบ้าใน TikTok ทุกคนรู้ไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้นครูพินจะมาบอกพวกเรานะคะว่าสี่เทคนิคทำเงินง่ายๆมันยังไงและก็เราสามารถไปได้ทุกโซเชียลแบบฟรีๆนะคะสวัสดีพี่หญิงนะคะรีบไปตามเพื่อนมานะคะครูพินส่งเข้าไปในกลุ่มแล้วแหละวันนี้นะคะเราสังเกตไหมว่าเวลาที่เราไลฟ์ Facebook เนี่ย เราจะมามัวแต่สร้างตัวตนให้ติดตลาดใน Facebook ไม่ทันแล้วนะคะเพราะว่า ตอนนี้เราต้องรู้ก่อนว่าฐานคนที่ฐานคนใน Facebook เนี่ยตอนนี้นะคะหลายๆคนพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เยอะขึ้นแล้วก็โอกาสที่จะเปิดการมองเห็นแบบ มันน้อยมากและยิ่งเราแบบเป็นคนใหม่แล้วจะมาสร้างตัวตนบนบน Facebook อ่ะโอกาสติดตลาดมันมันช้ามากและโอกาสที่เราจะขายได้มันมันมันน้อยกว่าเยอะมากเพราะครูพินลองดูแล้วซึ่งวันนี้ครูพินลองเอาคลิปบ้านแล้วรวยอะค่ะที่ครูพินทำเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็ทำแบบบ้าๆฮาๆตลกๆลงใน Facebook ค่ะ ถามว่ายอดคนเม้นเยอะไหมคะใน Facebook เยอะค่ะแต่ไม่ได้เยอะมากยอดคนกดไลค์ไม่ถึงยี่สิบคนค่ะ อย่างพีคสุดก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ไลค์ ยอดคนยอดวิวคนมองเห็นอย่างพีคสุดประมาณหนึ่งร้อยวิว นะคะหนึ่งร้อยวิว ครูพินได้เปรียบเทียบค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือรู้ไหมคะว่าครูพินเนี่ยไม่ได้มีคนติดตามใน TikTok ระดับ ห้าร้อยระดับพันคนเหมือนใน Facebook ไม่ได้มีเพื่อน สี่พัน ห้าพัน คนเหมือนใน Facebook แต่ยอดมันต่างกันเยอะมากครูพินมีคนติดตามใน TikTok นะคะฟังให้ดีสิบแปดคนค่ะ คลิปทุกคลิปที่ครูพินทำลงใน TikTok นะคะมีคนติดตามสิบแปดคนคลิปบ้านแล้วรวยคนดูขั้นต่ำนะคะ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยพีคสุดคือเก้าร้อยเกือบพัน ยอดยอดคนดูนะคะเกือบพันเก้าร้อยเนี่ยหลังๆคลิปที่ครูพินทำเก้าร้อย เก้าร้อย up ค่ะเก้าร้อย เก้าร้อย up ค่ะคลิปบ้านแล้วรวย และครูพินมีคนติดตามใน TikTok สิบแปดคน หลักสิบ แต่เปิดการมองเห็นให้ครูพินเกือบพัน เกือบพันคนในขณะที่ครูพินมานั่งไลฟ์สดอยู่ตรงเนี้ย Facebook เขาไม่สนับสนุนให้ครูพินไปช่วยคนได้เป็นร้อยๆคนนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ ในขณะที่ครูพินมีคนถูกใจและกดถูกใจเพจ พันห้าร้อยคน เพจเนี่ยมีคนถูกใจพันห้าร้อยมีคนติดตาม สองพัน กว่าผู้ติดตามของครูพินในเพจเนี่ย สองพัน กว่าคนเข้ามาดู สองพัน คน คนมองไม่เห็นโพสต์ครูพิน คนมองไม่เห็นไลฟ์ครูพิน คนไม่สนับสนุนครูพินใน ในเฟซในเพจค่ะ ครูพินเอาคลิปเดียวกัน ไปลงใน TikTok ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ครูพินตื่นค่ะ ครูสิตามาตอกย้ำอีกค่ะ มึงอย่ามัวเสียเวลา มาอยู่ตกปลาในโอ่งที่หน้าบ้านเพราะมึงจะได้ปลาในโอ่ง มึงจะได้จำนวนปลาแค่ในโอ่งซึ่งแม่งไม่กี่คน หมายความว่าเราจะมีลูกค้าหรือมียอดขายแค่แม่งไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราไปมหาสมุทร ใน TikTok เปรียบเสมือนมหาสมุทรมันจะมีปลาจำนวนมากมายหลากหลายชนิดที่เราไม่รู้จักเข้ามาหาเราอันนี้แบ่งปันฟรีนะคะดังนั้นครูพินต้องพาตัวเองเข้าสู่ TikTok ให้มากกว่านี้แล้วถามว่าครูพินเล่น TikTok ไหมเล่น YouTube ไหมเล่น ไอ จี ไหมเล่นค่ะสิ่งที่ครูสิตาพูดมาเราเราเล่นค่ะแต่เรายังไม่ได้ตั้งเป้าที่จะทำแบบสม่ำเสมอเรายังไม่ได้ตั้งเป้าที่จะเอาจริงกับมันค่ะ เรามัวแต่มาสร้างอะไรก็บ้าๆบอๆสร้างสร้างทำอะไรสักอย่างบน Facebook โดยที่ กูทำมาจะปีแล้วนะ ยอดคนดูกูไม่ถึงสิบคนโอ้จักรวาลบอกอะไรคะ มึงต้องย้ายอะ บางทีเราเราอาจจะไม่เห็นครูพินมาช่องนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าครูพินต้องผันตัวตัวเองแบบ ไปอยู่ใน TikTok ให้เยอะกว่านี้และครูพินมี TikTok หลายช่อง บางทีเราอาจจะ ไม่เห็นครูพินออกมาอีกแล้วก็ได้ค่ะ เออเพราะอะไรคะเพราะอะไรคะ เออ บางทีเราอาจจะไม่เห็นครูพินออกมาเพจนี้แล้วก็ได้ค่ะ เพราะครูพินต้องผันตัวเองไปอยู่ TikTok แล้วค่ะ เพราะปลามันเยอะกว่า คนติดตาม สองพัน กว่าคนนะคะเพจเนี้ยแต่คนเข้ามาดูสามคน หมายความว่าอะไรคะ ครูพินมีคนติดตาม TikTok สิบแปดคนนะจ๊ะแต่คนเข้ามาดูเกือบพัน หมายความว่าวันนี้ช่องทางที่จะทำเงินของเรา มันไม่ได้มีแค่ช่อง Facebook สี่เทคนิคที่จะทำให้เราทำเงินง่ายๆที่บ้านนะคะขายอะไรก็ขายดีค่ะเทคนิคแรกนะคะหนึ่งเลยเริ่มต้นที่วิธีคิด วิธีคิดผ่านวิธีการมาเองเราเคยได้ยินวิธีคิดวันนี้เชื่อก่อนว่าเราจะขายดีวันนี้เชื่อก่อนว่าสินค้าเราโคตรดีวันนี้เชื่อก่อนว่าเราขายอะไรมันก็ดีไปหมด เราขายอะไรมันก็ปังไปหมด อย่ามีความเชื่อที่แบบว่าเฮ้ยสินค้ามันแพงขายยากเฮ้ยช่วงโควิดคนแม่ง save ตังขายยากเมื่อไหร่ที่เราเจอความคิดในหัวเราเป็นแบบนี้นะเราจะเจอลูกค้าที่มีความคิดแบบเราจำไว้ให้ดี เทคนิคที่จะทำให้เราทำเงินง่ายๆผ่านการขายของบนโลกออนไลน์เทคนิคที่หนึ่งคือการเปลี่ยนความคิดก่อนว่าเราเนี่ย เป็นคนขายดีเป็นคนขายง่ายเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า สินค้ามันขายยาก คนต้อง save ตังค่ะมันไม่มีคนซื้อหรอกค่ะ นะเมื่อไหร่ที่เราปล่อยคลื่นอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้เราคิดแบบนี้เราจะเจอลูกค้าที่คิดแบบเรา เราไม่อยากเจอลูกค้าแบบเนี้ยที่ save ตังค์เอ้ยราคาเท่าไหร่พร้อมซื้อพร้อมโอน มันต้องเริ่มต้นจากตัวเราก่อนเราต้องเชื่อก่อนว่าเป็นกูกูก็โอนเป็นกูกูก็ซื้อสินค้าแม่งโคตรดีเห็นไหมเริ่มต้นจากตัวเราก่อนโอเคไหมคะสองนอกจากเปลี่ยนวิธีคิดแล้วนะคะนะนอกจากเปลี่ยนวิธีคิดแล้วนะคะหนูอยากขายดีหนูอยากทำเงินบนโลกออนไลน์หนูต้องมีภาษาทางด้านการเงินที่โคตรบวกค่ะ ยุคนี้เป็นยุคที่หลายคนนะคะวิกฤตการเงิน และยิ่งแย่เศรษฐกิจต่ำลงต่ำลงซบเซาลงเรื่อยๆเพราะอะไรคะ เพราะคนแม่งเสพข่าวโควิดเสพข่าวคนตกงานเสพข่าวคนไม่มีจะกินไม่มีจะแดกเสพข่าว คนเอาตัวรอดไม่ได้แล้วทุกวันนี้ ยิ่งมันเสพพลังของมวลมนุษย์อะค่ะเวลาเสพหรือโฟกัสอะไรหนักๆยอด ยอดธุรกิจยอดเศรษฐกิจทั้งประเทศมันจึงตก นี่คือพลังโฟกัสเราใช้พลังโฟกัสผิดที่ค่ะ เราใช้พลังโฟกัสในการโฟกัสเศรษฐกิจที่มันตกต่ำย่ำแย่ลง มนุษย์ทุกคนถาโถมการโฟกัสไปที่ข่าวโควิดมนุษย์ทุกคนถาโถมการโฟกัสไปที่ธุรกิจตกต่ำย่ำแย่คนตกงานคนไม่มีรายได้พลังโฟกัสมันยิ่งทวีความเข้มข้นดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมธุรกิจประเทศหรือธุรกิจของทั้งโลกมันตกยอดขายมันตกอะหรือรายได้ของคนที่เคยมีเงินมันตกเพราะพลังโฟกัสของคนหมู่มากมันเยอะกว่าคน เออมันเยอะกว่าคนแบบเราดังนั้นคนที่เขาเอาพลังของเขาไปโฟกัสด้านเศรษฐกิจตกต่ำเขาก็จะตกต่ำ แต่ถ้ามีหนึ่งคนแบบเราไปโฟกัสว่าเฮ้ยมันมีคนลุกขึ้นมาลูกเรือเฟื่องฟูในยุคนี้ได้ กูก็ทำได้กูก็รอดได้มันคือยุคทองของกูมันคือปีทองของกูมันคือปีทองของฉันเริ่มที่ตัวเราก่อนวิธีคิดดีเชื่อว่าเราขายดีใช่ค่ะนะคะและสองคือใส่ภาษาทางด้านการเงินวันนี้อยากหาเงินง่ายๆวันนี้อยากขายสินค้าง่ายใส่ภาษาด้านการเงิน แบบว่าเงินเข้าง่ายใส่ภาษาด้านการขายดีแบบฉันเป็นคนขายง่ายอ่ะฉันเป็นคนที่โพสอะไรแค่โพสอ่ะลูกค้าก็ทักมาซื้อหนูอาจจะไม่เคยเจอคนแบบนี้แต่มันมีคนแบบนี้ค่ะ มันมีคนแบบนี้แค่จับสินค้ามาโพสแล้วขายได้เลย อย่างเช่น ครูปาปวีนาอดีตสาวโรงงานค่ะไม่มีทุนนะคะ เขาโพสขายน้ำหอมพลังงานหินวันแรกเขาขายได้ทันทีสิบขวดค่ะขวดละเก้าร้อยเก้าสิบบาท เขารับกำไรทันทีค่ะหลักพัน โดยที่เขาไม่มีน้ำหอมในสต็อกไม่มีน้ำหอมที่บ้านที่จะส่งลูกค้า คนแบบนี้มันมีไม่ใช่แค่ครูปาคนเดียว ที่โพสต์วันแรกแล้วขายได้เลย ทำไมเขาถึงทำได้เพราะวิธีคิดเขาได้ค่ะ เขาเชื่อว่าสินค้าดีเขาเชื่อว่าเขาขายง่ายเขาเชื่อว่าเขามีลูกค้าค่ะดังนั้นเขาใส่ภาษาทางด้านการเงินและใส่ความเชื่อหนักๆค่ะ ใช่ค่ะ เขาใส่ภาษาทางด้านการเงินค่ะว่าเฮ้ยเงินรักฉันฉันรักเงินฉันทำอะไรเงินก็เข้าฉันทำอะไรฉันก็ปังฉันขายอะไรฉันก็ขายดีฉันขายอะไรฉันก็ขายง่ายหนูมีหน้าที่ใส่ภาษาทางด้านการเงินแบบนี้โดยที่หนูไม่ต้องไปโฟกัสคนที่เขาขายไม่ดี หยุดโฟกัสคนขายไม่ได้หยุดโฟกัสคนขายไม่ดีหยุดโฟกัสหยุดโฟกัสคืออะไรตาหูจมูกปากลิ้นกายใจ โฟกัสคือตาเราเห็น หูเราได้ยินปากเราพูดนี่คือการที่เราไปโฟกัสเรื่องลบแล้วนะ เห็นเขาตกต่ำเห็นเขาขายไม่ดีเห็นธุรกิจซบเซาอ่ะเปิดไปเจอข่าวนู่นนี่นั่นรีบปิดให้ไวอย่าให้เกินสิบเจ็ดวินาที โอเคไหมคะนี่คือการโฟกัสวันนี้เอาโฟกัสเอาตาของเราหูจมูกปากลิ้นกายใจของเรามาโฟกัสคนขายดีเฮ้ยใครบ้างวะขายดีแบรนด์อื่นขายดีอ่ะกูดูไดโวไดไดโวดูกูเอาแบบนี้แหละยอดขายกูเอาแบบนี้แหละนะคะเอาแบบนี้แหละ โอเคไหมคะ อืม ดังนั้นนะคะ อย่าลืมด้วยวันนี้นอกจากเปลี่ยนวิธีคิดอย่างเดียว อย่าลืมใส่ภาษาทางด้านการเงินภาษาทางด้านขายดีให้กับตัวเอง ครูพินเชื่อว่าหลายๆคนที่ยอดตกหรือแม้แต่ครูพินยอดตกไหมตกนะคะมันตกเพราะอะไรคะ เราเราไปรับข่าวใช่ค่ะสมองเรารับเร็วมาก ถึงเรารับแค่แวบเดียวแต่เราเอากลับมาคิดประมาณสามวันสามคืนยอดขายเราตกเลยนะคะเพราะทุกสิ่งที่เราคิดกลายเป็นจริงไปเลยค่ะทุกสิ่งที่เราคิด แม้แต่ครูพินเปิดไปเจอค่ะเขาบอกว่า ยุคนี้ เนี่ย ภายหลังหกเดือนเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยอีกหกเดือนครึ่งปีหลังไปเนี่ย คุณห้ามซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้ออสังหาเด็ดขาดเพราะคุณจะขาดทุนเพราะชีวิตคุณจะเกิดปัญหาครั้งยิ่งใหญ่ คำทำนายใน TikTok กูไม่น่าฟังมึงเลยนะคะแล้วพอมันฟังปั๊บมัน มันเข้าจิตทันทีแล้วมันเชื่ออัตโนมัติไม่รู้ว่าทำไมต้องเชื่อด้วยคนที่แบบมาทำนายที่มันบอกว่าหกปีหลังคุณห้ามซื้อบ้านคุณห้ามซื้อรถนะคุณห้ามอ่าเอาเงินของคุณไปลงทุนนู่นนี่นั่นแล้วก็มีข่าวออกมาอีกใน TikTok ว่าอ่าการฝากเงินในธนาคารอาจจะไม่ปลอดภัยแล้วนะโค้ชจ๋าบอกใช่ค่ะจริงค่ะครูการฝากเงินในธนาคารยุคนี้อาจจะไม่ปลอดภัยแล้วนะคุณต้องเอาเงินมาเป็นเงินสดๆไว้ติดตัวเพราะว่าธนาคารอาจจะล้มละลายหรือเปล่าไม่รู้กัน เอออันนี้ไม่รู้นะคะเจอใน TikTok เอาอีกแล้วไงกูเห็นไหมคะพอเราเห็นแค่แวบเดียวเราเชื่อมันแล้วเราตอกลงจิตทันทีกูไม่กล้าฝากเงินเลย กูไม่กล้าซื้อบ้านซื้อรถเลยกูไม่กล้าลงทุนกูต้อง save ตังค์อย่างเดียวแล้วต้องเก็บเงินไปสดๆไว้อยู่กับตัวเห็นไหมคะเนี่ยเราโฟกัสมันแค่แวบเดียวแต่มันตอกลงเข้าจิตไวมากเรื่องนี้เห็นไหม และมันส่งผลต่อยอดขายส่งผลต่อผลลัพธ์ในชีวิตเราส่งผลต่อการเงินในกระเป๋าเราเก็ตป่ะอืม อันนี้แค่เทคนิคข้อที่สองหนูจะใส่ภาษาด้านการขายดีอย่างไรคะครูขา หนูต้องพูดบ่อยๆหนูเห็นสินค้าหนูต้องพูดบ่อยๆ พูดบ่อยๆพูดกับเขาบ่อยๆหนูรู้ไหมลูกว่าหนูเนี่ยหูยทำให้แม่หุ่นดีหนูรู้ไหมว่าลูกค้าตัวแทนแม่เนี่ยเขากินแล้วหุ่นดีขึ้นหนูว่าดีมากเลยใครได้กินหนูว่าโคตรโชคดีเลยลูกเห็นไหมคะใส่ภาษาด้านการขายดีรู้เลยว่าโห ฉันโพสไปอ่ะมันมาแน่นอนมันขายได้แน่นอนนะคะเออนะคะโอเคไหมใส่ภาษาด้านการขายดีใส่ภาษาใส่ภาษาด้านการเงินค่ะว่าเฮ้ยฉันรักเงินกันแล้วฉันเงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกที่ทุกทางใส่ภาษาอุ้ย เข้าเข้าไปนะคะเขาเรียกว่าครูพินนะคะฟังคลิปอันนี้ครูสีตาก่อนนอนแล้วเงินเข้าคลิปโปรแกรมจิตการเงินเปิดดูใน YouTube ก็ได้โปรเจโปรแกรมจิตการเงินนะคะที่ครูสีตาเขาจะพาเราโปรแกรมปลูกต้นไม้ในจิตเราอะปลูกต้นแห่งการเงินอะพวกเราน่าจะเคยฟังไปย้อนฟังทุกวันค่ะแล้วหนูจะเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่า เราและเงินอะดึงดูดเข้าหากันเงินจะเข้าง่ายมากถ้าหนูฟังคลิปนี้ก่อนนอนนะหนูจะมีภาษาทางการเงินที่เยอะขึ้น นะไปฟังใน YouTube เออคลิปโปรแกรมจิตด้านการเงินของครูสีตานะไปเปิดฟังก่อนนอนดีมากและเราได้ภาษาการเงินใหม่ๆและเราจะดึงดูดเงินได้เราจะรู้เทคนิคค่ะว่าครูสีตาดึงดูดเงินอย่างไรนั่นแหละค่ะ เราเราปลูกต้นไม้แห่งการเงินทุกวันก่อนนอน อืมนะคะแล้วภาษาการเงินของเรา พอมันดีปั๊บเราจะเป็นคนหนึ่งที่การเงินเฟื่องฟูการเงินอะพุ่งพุ่งแบบสวนสวนกระแสโลกนึกออกปะดังนั้นภาษาการเงินสำคัญมาก นะเทคนิคข้อที่สามนะคะถ้าวันนี้เราอยากทำให้เงินมันรู้สึกว่าเงินมันหาง่ายขึ้นวันนี้หนูต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำสิ่งที่มันแปลกใหม่อะทำสิ่งที่มันใหม่บางทีการโพสต์ขายใน Facebook Facebook เขาอาจจะไม่ค่อยสนับสนุนคนขายของ Facebook เขาอาจจะไม่สนับสนุนนะคะ เออ Facebook เขาอาจจะไม่สนับสนุนพ่อค้าแม่ค้าแล้วนะ ทุกวันนี้คุณต้องยิงแอดคุณต้องเสียเงินค่ะนะคะดังนั้นคุณต้องเปลี่ยนช่องทางใหม่อย่างครูพินครูพินก็เริ่มพาตัวเองเข้าสู่ TikTok แล้วนะคะเหมือนที่ครูสีตาออกมาไลฟ์สดเมื่อกี้ค่ะทุกคน เราต้องเปลี่ยนช่องทางทำเงินนะ ใครที่ยังไม่ได้สร้างตัวเองใน TikTok ครูพินเนี่ยมี TikTok สองสามช่องช่องทั้งซ้อนช่องทั้งแบบไปบ้าๆบอๆนะฟังแล้วเงินเข้าบัญชีง่ายมากโค้ชจ๋าบอกจริงค่ะใช่ค่ะดังนั้นเราต้องฟังบ่อยๆ และ ครูพินจะมีเทคนิคเนี้ยครูสีตาพาฉันปลูกเงินในต้นไม้เออปลูกต้นไม้แห่งการเงินทุกวัน และวันนี้โทรศัพท์มือถือเราลืมอ่าแอปพลิเคชันที่เป็นบัญชีธนาคารหนูเปิดเขาให้เขาฟังเสียงครูสิตาหรือหนูพูดภาษาทางการเงินใส่บัญชีของหนูตรงเนี้ยเชื่อไหมคะว่าเงินจะเข้าบัญชีหนูง่ายมากเลย เพราะหนูกำลังใส่พลังงานรดน้ำพรวนดินด้วยการใส่ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ภาษาด้านดีทางด้านการเงินเงินของหนูบัญชีของหนูจะดึงดูดเงินเข้ามาอัตโนมัติหนูเคยเปิดหน้าแอปพลิเคชันบัญชีของหนูไหมคะและเข้าไปพูดอุ้ยขอบคุณหนูนะลูกที่หนูดึงดูดเงินทองทุกสกุลเงินเข้ามาบัญชีแม่ทุกวันเลยเก่งมากเลยรู้เลยวันนี้จะเข้ามาห้าหลักหกหลักเจ็ดหลักง่ายๆสบายๆลูกค้าพร้อมซื้อพร้อมโอนอุ้ยบวกเขียวๆขึ้นรัวๆเลยเอาอีกลูกแม่ชอบหนูเก่งมากสุดยอดเลยเนี่ยเราเข้าไปใส่ภาษาทางการเงินให้กับบัญชีเราที่เป็นแอปพลิเคชันในมือถืออะทุกคนเชื่อไหมคะว่าเงินเข้าเออลองทำเพราะมันคือพลังงาน นะและอันที่สามที่ให้ไปคือนะคะช่องทางทำเงินถ้า Facebook ไม่ work ค่ะ เปลี่ยนไปทำ TikTok ค่ะเหมือนที่ครูสิตาสอนเมื่อกี้เลยเปลี่ยนไปทำ TikTok ทำไมฮะ TikTok ครูพินคนติดตามสิบแปดคนลงคลิปบ้านแล้วรวยไปค่ะลงคลิปเดียวกันบ้านแล้วรวยลงใน Facebook คนดูไม่ถึงคนกดไลค์อ่ะคนกดไลค์ประมาณสิบคนคนดูไม่ถึงยี่สิบคนยอดวิวที่มันขึ้นไม่ถึงยี่สิบคนแต่ครูพินมีคนติดตามใน Facebook เยอะกว่าใน TikTok นะ เป็นพัน นะแล้วก็ใน TikTok สิบแปดคนเพิ่งทำใหม่ติดตามครูพินแค่สิบแปดคนแต่ยอดวิวครูพินค่ะ ยอดกดไลค์ร้อยขึ้นทุกคนร้อยขึ้นทุกคลิปนะคะร้อยขึ้นเกือบเกือบทุกคลิปอะคือเยอะกว่า Facebook อะแล้วก็ยอดคนดูประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยค่ะคนติดตามแค่สิบแปดคน YouTube YouTube อันนี้ครูพินยังแต่ลงคลิปทุกวันแต่ครูพินกำลังจะบอกว่าถ้าเราจะเล่นแบบให้เราดังปังและสร้างเงินง่ายๆนะไป TikTok ไป TikTok ค่ะ เออเหมือนที่ครูสิตาบอกเพราะว่าอะไรคะ Facebook ถ้าเราสร้างตัวตนมาทุกวันย้ำก่อนนะทุกวันแต่ยอดมันไม่ขึ้น ยอดมันไม่ขึ้น อ๋อยอดคนเจอแต่คนเก่าๆไม่เจอคนใหม่ โอกาสที่เราจะ ทำเงินมันยากมากเลยนะเพราะคนเก่าๆบางทีเขาอาจจะเป็นแค่ตัวแทนเราที่มานั่งฟังเรามันไม่ใช่ลูกค้าใหม่ get ปะแสดงว่า Facebook ไม่ work และต้องไป TikTok TikTok ที่มาหาครูพินนะคะมีแต่คนใหม่เลย ทั้งที่ครูพินมีคนติดตามแค่สิบแปดคนดังนั้นหนูต้องหาช่องทางของหนูถ้าช่องทาง Facebook ของหนูหนูสร้างมาแล้วหนูไลฟ์สดทุกวันย้ำนะหนูทำทุกวันต่อเนื่องมาสักเดือนสองเดือนแล้วมันยังไม่ปังยอดมันยังไม่ดังมันยังไม่ขึ้นไปแม่ง TikTok หรือถ้าหนูมีคนดูเหมือนครูพินแค่เนี้ยไม่ถึงสิบคนไปแม่ง TikTok ครูพินกำลังจะผันตัวเองไป TikTok บางทีพวกเราอาจจะไม่เห็นครูพินมาเฟซแล้วนะคะ เพราะอะไรคะ นะเพราะอะไรคะ Facebook ให้ครูพินนะคะให้ให้คนเห็นครูพินน้อยมากนะคะทั้งที่เนื้อหาที่ครูพินสอนโคตรแพงค่ะนะ ทั้งที่เนื้อหาครูพินสอนโคตรแพงและทุกคลิปที่ครูพินสอนครูพินไม่ได้ลงแค่ในเฟซนะคะครูพินเอาไปลงใน YouTube ค่ะ นะเดี๋ยวคนใหม่แม่งตามไปนะคะและเคล็ดลับข้อที่สี่ในการที่เราจะทำเงินง่ายๆนอกจากเปลี่ยนวิธีคิดใส่ภาษาทางการเงินและเปลี่ยนช่องทางสร้างเงินไปโซเชียลอื่นบ้างนะเคล็ดลับข้อที่สี่หนูต้องหนูต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ สม่ำเสมออะปักหมุดในการทำอะวันนี้จะสร้างเงินบนโลกออนไลน์แต่เราไม่สม่ำเสมออะ จบเลยนะเช่นโพสใน TikTok แล้วหยุดโพสอะไรอย่างเงี้ยกำลังปังกำลังติดตลาดเลยแต่หยุดไปไม่ได้ ไม่ได้ต้องสม่ำเสมอ ต้องสม่ำเสมอครูพินย้ำเลยว่า TikTok นี่ชอบความสม่ำเสมอมากนะอย่างครูสิตาบอกเราเมื่อกี้ในคลิปนั้นวันละสามคลิปกำลังดีเพราะว่ามันมันพอเราโพสต์วันละสามคลิปอะยอดวิวและยอดคนติดตามของเราโอกาสมันจะเพิ่มขึ้นคนใหม่จะเข้ามาหาเราเยอะขึ้นและโอกาสทำเงินเยอะมาก วันนี้ครูสิตาบอกพวกเราแล้วว่าถ้าเราอยากจะทำเงินนะคะทำเงินบน TikTok เราจะต้องทำอย่างไรก็ได้นะคะให้คนอยากมาซื้อสินค้าเราให้คนอยากมาทำธุรกิจกับเรา นะวันนี้ หนูลองมองสิว่าแบรนด์อื่นที่เขาไปโด่งดังใน TikTok เขาเป็นสายให้ความรู้ ด้านไหนทำไมเขาถึงมีตัวแทนสังเกตไหมคะแบรนด์อื่นที่ไม่ได้ทำ TSW ขายแบรนด์อื่นสิ่งที่เขาไปทำใน TikTok คือเขาเป็นสายให้ความรู้ด้านออนไลน์ค่ะ และเขาได้ตัวแทนมาจาก TikTok เพียบเลย เออถ้าหนูอยากจะมีรายได้ บน TikTok นะ จากการที่เอาสินค้าไปขายเอาแบบไปสร้างทีมไปหาคนใหม่ใน TikTok สิ่งที่หนูจะต้องไปสร้างช่องใน TikTok คือ ไปให้ความรู้ในการ ทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์และหนูจะมีคนอยากเข้ามาร่วมงานกับหนู เออนี่คือสิ่งที่ครูสิตาบอกใบ้ให้เราแบบฟรีแล้วนะ แต่ถ้าหนูไปทำตัวแบบตลกหกฮาหนูจะได้แต่เด็กวัยรุ่นมาซึ่งได้แต่คนที่ชอบความบันเทิงแต่เขาอาจจะ ไม่ได้อยากร่วมธุรกิจกับเราถ้าหนูอยากสร้างช่องที่มันสามารถทำเงินหรือดึงดูดคนมาร่วมธุรกิจด้วย หนูจะต้อง ทำช่องที่มันเป็นเชิง ให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจให้ความรู้ในการทำ TikTok ทำออนไลน์ความรู้ที่มันพื้นฐานนะลูก เช่นเหมือนที่ครูสิตาบอกอะสอนคนใส่ข้อความบน TikTok เรารู้ว่าใส่ยังไงแต่เราไม่ทำสอนคนอะรู้ไม่คลิปแบบเนี้ยหนูเริ่มต้นจากการสอนคนแบบขั้นพื้นฐานง่ายๆแบบเนี้ยแต่คนติดตามเป็นหมื่นครูพินเห็นหลายคนแล้วแบรนด์เราก็มีอ่ะครูมดดำน่ะ อ่ะครูแม่วันเขาสอนแบบ basic มากโคตรพ่อโคตรแม่ basic basic คือแบบพื้นฐานคือกูก็สอนได้ปะวะแต่กูไม่สอนไงเออจนเขาเอาไปทำเป็นพื้นฐานเขาไปสอนพื้นฐานทำช่องใหม่ให้ความรู้ใช่ค่ะถ้าเราให้ความรู้เราจะเจอคนที่เขาเขาอยากเรียนกับเราเขาอยากทำธุรกิจกับเรา เออนะคะอืมอันนี้จริงๆแต่ถ้าเราไปทำสายตลกหกฮา เราอาจจะเป็นแค่คนที่ให้ความบันเทิงกับผู้คนแต่เงินอาจจะไม่เข้าเรา หรือเราอาจจะเป็นสายรีวิวก็ได้รีวิวทุกอย่างที่ฉันอยากรีวิว อันนี้หนูได้เงินค่ะเพราะจะมีคนมาจ้างหนูเป็นนักรีวิว ให้เขาเออนะคะได้เงินแต่ครูพินคิดว่าน่าจะทำธุรกิจกับครูสิตานี่แหละดีที่สุดแล้วไปสอนคนทำทำทำออนไลน์ที่มันพื้นฐานที่มันดูแบบว่าเราทำเป็นอ่ะลูกเช่นแต่งรูป อ่ะใช้แอป PicsArt ตัดรูปทำสติกเกอร์นู่นนี่สอนได้หมดเลยครูพินสังเกตตัวเองเวลาที่ครูพินสอนตัดภาพแต่งรูปปรับแสงนู่นนี่นั่นหรือตัดคลิป ยอดวิวครูพินจะเยอะมากแต่แค่ครูพินไม่ได้ทำต่อเนื่องครูพินไม่ได้ทำต่อเนื่องใน TikTok คนชอบครูพินสอนตัดคลิปแต่งภาพอะไรเงี้ยยอดวิวจะขึ้นอืม แต่ครูพินยังทำช่องนั้นไม่ต่อเนื่อง นะคะอืมเนี่ยครูจิตามาตอกย้ำอีกว่าเฮ้อเออว่ะกูคนติดตามน้อย แต่ว่าคนดูเยอะมากเลยนะ คนเวลาลงคลิปไปคนดูเยอะกว่า เหมือนครูสิตาบอกว่าอ่าโพสโพสเฟซบุ๊กสามร้อย สามร้อยโพสเท่ากับลง TikTok หนึ่งคลิป ชอบแต่งหน้าแนะนำแนะนำหน่อยครูไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร พี่ชอบแต่งหน้าพี่ก็สอนแต่งหน้าเลย สอนแต่งหน้าเลย พี่ขายสินค้าไหมคะพี่ขายสินค้าไหมพี่ชลาลิน พี่สอนคนแต่งหน้าเลยอ้าววันนี้นะคะเราจะสอนเทคนิคการวาดคิ้วสไตล์ฝรั่ง วันนี้นะคะเราจะสอนเทคนิคการอ่าวาดคิ้วสไตล์เกาหลีอ่าสาวเกาหลีคิ้วจะประมาณไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยและ เอาสินค้าเข้าแทรกได้ไหมได้ขออนุญาตชงขออนุญาตชงกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะพอดีพี่กินมาแล้วสองปีหุ่นดีมากเลยแล้วก็สอนแต่งคิ้วต่อ เอาเอาสินค้ามาแทรกนิดนึงแต่คือไม่เน้นขายทำให้เขาเห็นว่าเรากินกินจริงเออนะคะทำแบบเนียนๆขายแบบเนียนๆเนี่ยแล้วก็สอนเขาแต่งต่อ อ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราสำหรับใครวันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการสร้างดั้งสร้างดั้งขึ้นมาง่ายๆใครไม่มีดั้งบ้างคะเออพี่เนี่ยนะมีเทคนิคไฮไลท์ดั้งอย่างไรให้ดูดั้งโด่งเออเห็นไหม ทำออกมาเป็นเนี่ยเทคนิคที่เล็กๆเห็นไหม เทคนิคการติดขนตาอย่างไรให้ดูเนียนมือใหม่ต้องรู้นะจ๊ะอย่างเงี้ยได้หมดเลยมันเป็นพื้นฐานทริคเล็กๆน้อยๆที่คน บางคนไม่รู้เขาไม่รู้จริงๆแต่พี่สามารถดึงออกมาสอนคนทีละเล็กทีละน้อยนึกออกได้ปะ TikTok ชอบอย่างนี้ค่ะดึง trick ทีละนิดทีละหน่อยออกมาสอนคนคลิปพี่จะดังและปังมากหรือแม้แต่เทคนิคการปัดแก้มให้ดูเด็กให้ดูหน้าเด็กให้ดูอ่อนเยาว์ ปัดประมาณบริเวณนี้นะคะอ่าสำหรับคนที่มีปัญหาหน้าอ้วนหน้ากลมจะทำอย่างไรให้ดูหน้าเล็กลงเนี่ยเนี่ยทริคแบบนี้ทำได้หมดเลยและเราสามารถยกสินค้ามากินมาใช้ให้เห็นหรือเอาสินค้าตั้งเป็นฉากหลังพ็อปหลังได้ไหมได้ไม่โดนปิดนะคะเพราะเราไม่ได้พูดว่าขายสินค้าเอาสินค้าตั้งข้างหลังได้ค่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะคะเออเราทำคลิปสอนไงเห็นไหม ได้ไอเดียเยอะไหมคะวันนี้ได้ไอเดียเยอะเลยดังนั้นไปทำช่องของตัวเองค่ะนะคะลงขั้นต่ำวันละสามคลิป วันละสามคลิปเราจะปังมากถ้าพี่ชฎารินชอบแต่งหน้าพี่ไปสายแต่งหน้าเลยนะคะสายแต่งหน้าเลยถ้าพี่แต่งหน้าเก่งแบบชอบชอบแต่งอะไรเงี้ยหรือหรือว่าเทคนิคการเลือกรองพื้นอ่าพอดีฉันขายรองพื้นอยู่เลยเทคนิคการเลือกรองพื้นให้เข้ากับผิวเราแนะนำเลยค่ะเราจะต้องดูนะคะว่าผิวเราเนี่ยประมาณไหนแล้วก็เลือกให้มันมันเข้มกว่าผิวสักระดับหนึ่งเวลาลงผิวแล้วมันจะพอดีมันจะดูไม่ไม่เวอร์ไปหน้าไม่ลอยไปอะไรอย่างเงี้ยต้องมาบอก trick เล็กๆอะค่ะเอามาบอกคนทำคลิปสั้นๆเอา trick ที่เรารู้เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆอะค่ะคนชอบ เราคิดว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆของเราเรารู้คนเดียวหรือคนอื่นรู้ไม่ได้นะคะบางทีเรารู้คนเดียวแต่คนอื่นเขาไม่รู้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ของเขา เฮ้ยฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าปัดแก้มอย่างนี้จะทำให้หน้าดูเรียวปัดแก้มบริเวณนี้จะทำให้หน้าดูอ่าดูเรียวดูสวยดูเด็กอะไรเงี้ยฉันไม่เคยรู้เลยเหรอว่าไฮไลท์ที่ฉันไลท์ดั้งแบบเนี้ยฉันไลท์ผิดมาตลอดโอ้ยฉันเพิ่งมารู้ว่าเทคนิคการไลท์ดั้งแบบนี้ทำให้ดั้งโด่งเออทำให้ดั้งสวยอะไรอย่างเงี้ย เออจริงๆ trick เล็กๆน้อยๆอะค่ะคนชอบมาก บางทีเรามีความรู้เยอะมากแต่แต่เราคือบอก เราชอบคิดไม่ออกว่าฉันจะสอนอะไรจริงๆ จริงๆนะคะจริงๆเรื่องเล็กๆที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กแต่มันคือเรื่องใหญ่ของคนบางคนและหลายคนด้วยที่เขาไม่รู้ดังนั้นเอาความรู้ที่เรามีอยู่นะคะไปสอนคนพี่เก่งแต่งหน้าทำผมทำกับข้าวเนี่ยสอนคนได้หมดเลย พี่ถ้าพี่เก่งแต่งหน้าพี่ไปสายแต่งหน้าเลยแต่งหน้าทำผมแต่งตัวเออถ้าพี่จะทำช่องกับทำกับข้าวก็ทำช่องแยกไปเลยนะคะเออโอเคไหมดังนั้นครูพินเชื่อว่าเราได้ไอเดียเนาะวันนี้นะคะสี่เทคนิคนี้เราเอาไปทำกันแมวกวนแมวป่วนแล้วไปแล้วจ้าพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวต้องไปนะคะปั้นช่อง TikTok ต่อ